พระมารบอกว่าจะอยู่ในดินแดนใดจะบ่ขาดน้ำขาดฝนดินแดนนั่นจะมีแต่ความอุดมสมบูรณ์กราบสบายดีทุกท่านข้าพเจ้าแม็กนิยมผ้าเรื่องน้ำหนักของพระเจ้ามารมีน้ำหนัก75หกิโลแทนพระเจ้ามารแมนมีน้ำหนักสิ .5 ห้ากิโลรวมองค์พระมารพร้อมแทนแมนก็าสิบห้าจุดห้ากิโลตามที่หับหูมาพระเจ้ามารองค์นี้แมนเป็นเนื้อทองสำริด แต่สีออกหงแจงคือทองนาบเมื่อก่อนลังปีข้อศ1,930ลงไปพระมานแมทประดิษฐานอยู่ที่อุปมุงสาบานซาเมือเงเอื้นว่าอุปมุงนีวาอุปมานอุปมานนี่แม่นตั้งอยู่บริเวณส่วนดอกไม้ลังอาหามที่เฮาเอิ้นซิมนั่นเองในปัจจุบันหลังจากอุปมุงมานล่มลงแล้ว เพิ่อนก็นำเอาพามานมาประดิษฐานไว้ที่หอพามานดังที่หอเห็นในปัจจุบันนี้ส่วนบรรดาพระพุทธหูองค์อื่นๆก็คือพระเจ้าที่ตั้งอยู่กลางสวนดอกไม้ก็สร้างฐานขึ้นโดยนำเอาหินเป็นฐานพระหินดังกล่าวก็ได้มาจากอุมงูในเมื่อก่อนจนชาวบ้านชาวเมืองตั้งสือ่อพระองค์ที่ประดิษฐานอยู่ที่สวนดอกไม้นั้นว่าพระเจ้าตากแดด เราะสัตว์เมามณีวังโสเจ้าอาธิการวัดในคณะนั้นฟันว่าในส่วนดอกไม้เห้นแดดอาทิตย์หอนแหงและตามฮิตของเมืองลงพระบางแล้วพระพุทธต้องมีสิ่งปลูกสร้างเพื่อบ่ให้ตากแดดตากฝนตกมโหอดในปีขศ1 9 8 7เพิ่นจึงนำพาสถุไอจัวปปุงหอเพื่อมุงให้พระเจ้าตากแดดนั้น ส่วนพระเจ้ามารหลังจากอุบมุงลมแล้วเพื่อนก็นำาอ,อกไปประดิษฐานอยู่ที่หอพระเจ้ามารดังที่เห็นในทุกมือนี้หอพุทธมาราวิสัยพระเจ้ามารที่ตั้งอยู่ดันหลังอารามของวัดเชียงทองสร้างขึ้นมาลายหอยปีแล้วและได้บุญละนาปิสังขรณ์ในปี1974ในสมัยเจ้ามหาสวิ์สีสว่างวัฒนาพระเจ้ามาร เป็นพระพุทธหูยืนซึ่งมีความเสือว่ามีฤทธิ์เดชทางด้านฟ้าฝนและให้บุตรหรือว่าให้ลูกนั่นเองซึ่งเรื่องนี้คนลวงพอบางหูกันดีถ้าปีใดอารัธนาพระเจ้ามารลงมาฮดสงฟ้าฝนก็จะตกให้แผ่นดินสุ้มเย็นทันทีและภัยที่บุมีลูกหรือว่าอยากได้ลูกก็จะมีการมาบะมาบน เพื่อขอลูกสืบตระกูลจากพระเจ้ามารองค์นี้ข้าพเจ้าสังเกตมาหลายปีในช่วงเดือน3มเดือนสีอากาศมันจะอบเอาวหอนหลายแต่หลังจากเอาพระมารมาฮดสรงฟ้าฝนก็จะตกทันทีเหดให้แผ่นดินสุ่มเย็นเป็นสุขการนำเอาพระเจ้ามารฮดสรงนี้มนเกิดขึ้นครั้งทําอิดประมาณปีคศ1 9 7 9โดยพีนันเมืองลงพะบางเกิดแห่งแรง มาลายเดือนและอากาศก็ห่อนอบอาหมอกควันจากการจุดไห่ทางป่าก็ปกคลุมทั่วเมืองเท่าแก่เนวโฮมสารวัตรบ้านคีรีเสียงทองโพนเหองบ้านกลางก็ได้ปรึกษากับสัตุไใหญ่เมาวมณีวังโสเจ้าธิการวัดในสมัยนั้นสัตุูใหญ่เมาวเกิดวันที่6เดือน6ปี1 9ึ่รมลลภภาพวันที่19เดือน1 2 0 0นหนึ่ง จากนั้นสัตวใหญ่เมาวมณีวังโสก็ได้ปรึกษาหาลือกับสัตุใหญ่คำจันท์วิระจิตตะเจ้าอธิการวัดแสนสุขารามสัตุใหญ่คำจันท์เกิดวันทีเสาสามเดือนเก่าปี1900าหนึ่งพันกวา้อยามรณภาพวันทีเก่าเดือนเจปี2อ0พในสมัยนั้นทั้งสององค์ก็ได้หาทางสวยเหลือชาวบ้านชาวเมืองในความเดือดร้อนในครั้งนั้น จึงได้ปรึกษาและเห็นสมควรเอาพระเจ้ามานลงหดสงซึ่งในระยะทำอิดปีขศ1 9 7 9เป็นปีที่เอาพระมานลงหดสงนั้นแมนบอด้ยเหตเป็นพิธีใหญ่แมนเอาลงหดสงในอาหามหรือว่าในสิมนั่นเองในวัดเสียงทองผู้มาหดสงก็มีแต่สาวบ้านแถวแถว,แถวอ,อมวัดเท่านั้นหลังจากนั้นเมื่อสาวบานหูและซาลือวา มีการนำออก้ามานลงหดส่งแล้วต่างก็พากันมาไลายขึ้นทั้งวัดก็ได้ปรึกษาหาลือกันย่อนมีพ่อแม่พี่น้องมาหดส่งไลยขึ้นถ้าจะเหตุอยู่ในอารามนั้นก็คับแคบจึงเห็นสมควรให้มีการตั้งพามอยู่ทางหน้าอาหามหรือสิมนั่นเองของวัดเสียงทองจากนั่นทุกๆปี ก็มีการอารัธนาพระเจ้ามารลงหดสง่งหลังจากแล้วบุญปีไม่ลาวทุกๆปีตลอดมาการนำเอาพระเจ้ามารลงหดสง่งนับตั้งแต่ปีคศ .2,000 เป็นต้นมาทางบ้านเมืองก็ได้ตกลงกันเอาพระเจ้ามารลงหดสง่งบางปีก็วันที่2สองบางปีก็วันที่23สามของเดือนเมษาของทุกๆุกปีก็ถือว่าเป็นพระศักดิ์สิทธิ์ครูบานครูเมืองประเทศลาวอีกองหนึ่ง พราะว่าในสวงเดินซามเดินสีอากาศกระหอนแหงแลงอบเอาหลังจากที่เอาพับมานลงมาหดสงก็ได้มีฟ้ามีฝนเฮ็ดให้หมเย็นเป็นสุขและเฮ็ดให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ให้กับพื้นแผ่นดินลาวพอเม่พี่น้องก็ได้มีนำเฮ็ดให้เฮ็ดสวนเฮ็ดนาก็ได้จบลงไปถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขอภัยน้ำทุกทานยังมีอีกหลายอย่างที่เราจะศึกษาเฮียนหูไปน้ำกัน ถ้าทานบกกดติดตามเฮาอาจจะไม่ได้เจอกันอีกเพราะฉะนั้นอย่าลืมกดติดตามเพจแม็กนิยมภาคเขื ah ่องและกดไลค์กดแชร์ท่านได้สัทธาสามารถคอมเมนต์ใต้โพสต์วิดีโอนี้ได้ขอขอบใจ